มื่อคืนนี้นอนดึก ตื่นมาเกือบทุ่มหนึ่งดูดิทำงานเกือบสาย จะไปทำงานสายแหละเมื่อคืนนอนดึก ตื่นมาทุ่มหนึ่งอ่ะ โอ้โห วันนี้เลยศรีนครินทร์ วันที่สิบห้าเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อคืนนี้นอนดึกตื่นมาทุ่มหนึ่งเลยอ่ะ งานสายแล้วเนี่ย โอ้ สวัสดีครับ โคตรช่างหนุ่ม กลอนประตูอัตโนมัติสมุทรปราการ วันนี้เรามาที่กาญจนา ซอยสามสิบเก้า เขตประเวศ เราจะไปที่หมู่บ้านบุราสิริที่ติดตั้งบานเลื่อนหนึ่งตัว เจอกันที่หมู่บ้าน ฝนตกนิดหน่อยครับวันนี้บานเลื่อนนะฮะ แต่ลูกค้าห้ามเลื่อนนะครับ เรามาแล้ว ฝนตก ยังไม่เท่ากับตกหลุมรักนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ที่สนับสนุนเรามาโดยตลอดแปดปี เพิ่งจะทำ YouTube ถึงแล้วนะครับ หมู่บ้านบุราสิริอ่อนนุชวงแหวน เดี๋ยวเราไปเจอกันเลยครับ สวยบุราสิริอ่อนนุชวงแหวน ต้องแลกบัตรก่อนนะครับ เอ่อมีมาติดต่อ เก้าเก้าเก้าบ้านเลขที่สวยสวย หมู่บ้านสดชื่นร่มเย็นมาก บรรยากาศฝนตก ตอนฝนไม่ตกที่นี่ก็จะร่มเย็นเลยนะ บุราสิริอ่อนนุชวงแหวนอยู่ซอยกาญจนาสามสิบเก้าเขตประเวศซอยสามทับสองอยู่ไหนวะ สงสัยจะเลย บ้านหลังใหญ่หลังโตเบอเริ่มเบอเทิมนะครับใช้วัสดุอย่างดีเลยที่นี่ พื้นที่ใช้สอยเยอะมาก ถนนกว้างมากที่นี่ ถนนกว้างใหญ่จอดรถก็คือสบายไม่ต้องห่วง ซอยสามทับสองโอเคเลี้ยวขวาเข้ามาก่อนเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับ เราโทรหาลูกค้าแล้วนะแต่ลูกค้าไม่รับสายอย่างนั้นเราก็จู่โจมเลยนะครับ จู่โจมขั้นพื้นฐานของเราก็คือจอดหน้าบ้านแล้วกดกิ่งกิ้งกิ้ง จากนั้นก็เรียกลูกค้าออกมา โอเค กดกิ่งเรียกลูกค้าก่อนนะ สวัสดีครับลูกค้า นี่ก็เป็นหมู่บ้านบุราสิริ ประตูบานเลื่อนเฟรม ห้าเซน พื้นที่เจาะด้านในสี่เซนติดตั้ง ของลูกค้ามีมุ้งลวดด้วย แต่ว่าไม่เป็นปัญหาติดได้ ของเดิมก็เป็นแบบล็อกแบบนี้ ต้องกดนะถึงจะล็อกได้ ต้องชนก่อน ต้องชนถึงจะล็อก อืม ส่วนของเราก็ไปเสร็จปุ๊บหนีเวลาเลื่อนมาปุ๊บ อุปกรณ์ของเราจะล็อกปุ๊บเข้าไปเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตั้งกันเลย หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะออกมาประมาณนี้ แล้วก็เหลือเจาะวงกบตรงนี้ นิดหนึ่ง ตัวนี้ก็เจาะได้แล้ว บุราสิริมันมี เนื้อปูนข้างในมาติดกับเฟรมวงกบหน่อยนะ เราก็ต้อง เอา เนื้อปูนข้างในออกหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเราเก็บสีให้ปากกาเมจิก แบบนี้ง่ายๆนะ สแตนเลสดามเอาไว้เพื่อความแข็งแรงเข้าไปอีก
Wow.
โอเค ติดตั้งเสร็จแล้วก็ต้องเก็บกวาดให้ลูกค้าด้วยนะ ไม่ใช่ติดตั้งเสร็จแล้วสะบัดไปเลยนะ เก็บกวาดให้ลูก ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนการสอนใช้งาน auto lock ครับ บิดเปิด เดี๋ยวจะเป็นขั้นตอนการสอนใช้งานต่อเลยนะครับ ก็สัมผัสหน้าจอหนึ่งครั้ง ก็จะไฟขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เขาจะเรียกเราให้เรา add บลูทูธครับ แล้วกดที่เครื่องหมายบวกในแอปได้เลยครับ แล้วไปที่ Door Lock ครับ เปิดบลูทูธก่อนนะครับ ครับ Door Lock แล้วก็ next ครับ ครับ เพิ่มได้เลยครับ โอเคกำลังโหลด ครับนี่เปลี่ยนชื่อได้ครับตรงนี้ เปลี่ยนเป็นชื่อของประตูบ้านเรา ครับ เรียบร้อย อ่ะ ทีนี้ก็จะมีเมนูอยู่ตรงนี้นะครับ เมนูการเพิ่มผู้ใช้งานต่างๆ ก็จะมีการเพิ่ม มือถือ e-key e-key เมนูแรกนี้จะเป็นการส่งครับพี่ เราสามารถส่งดิจิตอลเครื่องนี้ไปให้กับมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่มี ที ที Lock เหมือนกันนี้ครับผมให้เขาใช้ผ่านมือถือ แต่เขาจะมีแค่แม่กุญแจอันใหญ่อันเดียวครับผม แล้วก็จะมีการเพิ่ม passcode ครับ เรากดเข้าไปที่ passcode ได้เลยฮะ ก็จะเป็นการ generate code ครับด้านล่างครับ กด got it ได้เลยฮะ เพราะมีโหมดที่เราเลือกข้างบนหลายโหมดครับ เราสามารถตั้งรหัสในช่วงเวลาต่างๆ ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราใช้เองส่วนตัวเราก็เลือกที่ custom ครับพี่ ครับผม แล้วก็เลือกเปิดเป็น permanent แล้วกลับมาอีกทีนึงครับ อย่างนี้คือหน้าหลักนะครับ ถ้าเราจะเพิ่มลายนิ้วมือเรากดไปที่ Fingerprint ได้เลยครับ จากนั้นกด Add Fingerprint ด้านล่างครับ แล้วก็ตั้งชื่อของคนที่เราจะเพิ่มเข้าไป
แม่
โอเค กด Start ครับ
อ่ะแล้ว
โอเคครับ
ให้แม่ทำก็คือกดตรงนี้
หน้าสแกนนิ้วตรงนี้สี่ครั้งครับผม
สแกนนิ้ว สี่ครั้ง
สี่ครั้งครับ
โอ้ยน้ำมันหมูไหม้แน่เลย
อ่าเดี๋ยวรอไฟขึ้นแล้วสแกนนิ้วครับผม
แค่แตะหรือว่ากด
แค่แตะลงไปครับ ใช่ครับ สี่ครั้งครับผม สองครับ สามครับ ครั้งหนึ่งครับผม โอเค แค่นี้เสร็จแล้วครับ หนึ่งลายนิ้วมือ ต่อได้เลยครับ แล้วก็ตั้งชื่อต่อไป ครับผมวางเข้าไปเลยครับ
เออ
สี่ครั้งครับผมทำแบบนี้ไปเลยครับ
โอเคเอาใหม่
สี่ครั้ง
โอเคอีกครั้งหนึ่งเอาออกแล้วเอาใหม่
อีกครั้งหนึ่งครับครั้งสุดท้าย
โอเคแล้วอีกครั้งหนึ่ง โอเคเสร็จละ
เรียบร้อยครับแบบนี้ มาก่อน
อืมเสร็จละ
ครับ เข้าไปที่เมนู card ครับ แล้วก็กด add card ครับผม จากนั้นเราก็ตั้งชื่อการ์ดสมมุติขึ้นมาได้เลยครับ ครับ กด next เดี๋ยวตัวเครื่องเรียกเราครับ แล้วก็การ์ดแตะที่ตัวเครื่องได้เลยครับ เลขห้าเลขแปดครับผม โอเคครับ แบบนั้นเลยครับ เสร็จแล้วฮะ ของเราไหลนิดนึง เราต้องจับประตูไว้หน่อย โอเค อันนี้ล็อกแล้วครับ
โอเค
ถ้าสแกนนิ้วมือก็จะขึ้นเป็นไฟเขียวครับ จับประตูให้สนิท โอเค แบบนี้
อ๋อ
เพราะว่าประตูของเรามันถอยหลังได้
อ่าเข้าใจ
โอเค อ่ะ ทีนี้เราลองใช้คีย์การ์ดดูนะครับ โอเคครับ เราปิดก็จะล็อกอัตโนมัตินะครับ แบบนี้ บิด บิดตัวสีน้ำ ตัวสีเงินใช่ครับผม บิดแค่นั้นเองฮะ ปิดก็จะล็อกครับ บิดเปิดครับ ใช่ครับ เครื่องเราชิดกับขอบวงกบ ครับผมนี่คือสนิทแล้ว ก็ต้องจับประตูให้สนิทด้วยฮะ ตัวเราขยับได้
ดึงดึงประตูดึงประตูดันประตูเข้าไปอ่า
ใช่ครับให้สนิท
ต้องดูดันให้สนิทเพราะว่าประตูมันถอยหลัง
โอเค เวลาเปิดก็เหมือนกัน
ได้ละ
จับประตูให้สนิทก็เหมือนใช้สองมือ
เวลาเปิดเหมือนกันก็ ก็ดึงเข้าไปอ่ะดึงเข้าไป
เอามือนึงแปะไว้แล้วก็นิ้วโป้งสแกน
แล้วก็เอานิ้วแตะ อ่าได้ละ
โอเคครับ แบบนี้เปิดได้ครับผม
อ่าดึงออก
เปิดได้เลย
อ่าโอเคอ่ะแล้วก็มีอันนี้เผื่อไว้เผื่อประตูมันเปิดไม่ได้หรืออะไรสักอย่าง
ครับ ก็ใช้คีย์การ์ดได้จะง่าย อ่ะลองปิดนะครับ ต้องทำแบบนี้เลย
อ่าแค่นั้นแหละแล้วก็ดึงออก
ครับผม แล้วก็เปิด
โอเคได้ละ
ครับ ลูกค้าให้ทิปมาด้วยนะ ทั้งสวยทั้งใจดีเลย ทั้งสวยและรวยมากด้วย ใจดีด้วยครับ ขอบคุณมากเลย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe งานบริการคือประสบการณ์ของเรา ขอบคุณครับ